สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนางเอกคิมเบอร์ลี่ถามเองจอดำอีกไหมแฟนละครโวยช่อง3ทำเรตติ้งฮวบนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมซีริถึงกับถามเองคืนนี้จะจอดำอีกไหมขณะที่ผลจอดำทำเรตติ้งสองเสน่หา EP 14ที่กำลังเข้มข้นตกฮวบเหลือ 1.3 เลยแฟนละครสองเสน่หารอดูเรื่องราวเดือนหยาดกำลังเข้มข้นหลังจากที่โดนไล่ออกจากคอนโดเพราะทำร้ายพิลาดลักษ์ทั้งยังมีฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักวาริศ พิลาดลักษ์พระเอกนางเอกแฟนละครรอชม EP 14แต่เมื่อคืนวันพุธที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาช่อง 3 กลับไม่มีสัญญาณในช่วงที่ละครออนแอร์พอดีส่งผลให้ในหลายพื้นที่ไม่สามารถรับชมความสนุกของละครผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ได้จนเรตติ้งตกลงเหลือ 1.3 เมื่อเทียบกับยอดชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน CS3 Plus ที่มียอดสูงถึง 108.7K ด้านนางเอกดังคิมเบอร์ลี่ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ถามเองเลยว่าคืนนี้จะจอดำอีกไหมคะ 33 ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์บ่นกันรัวๆอาทิสงสารนักแสดงมากโดยเฉพาะนางเอก นางเอกแสดงเก่งมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแล้วมาปรับสัญญาณปรับความถี่อะไรตอนละครกำลังออนแอร์คือช่องไม่แคร์เลยใช่ไหมว่ามันจะมีผลกระทบต่อเรตติ้งละครจนตอนนี้ก็ยังมีคนที่ไม่ได้ดูอยู่งั้นคืนนี้คงต้องทำใจใช่ไหมว่าเรตติ้งคงประมาณนี้อีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเรตติ้งลดลงคือความสวยของเดือนไม่ลดลงนะคะคืนนี้ไหว้แม่หรือยังพร้อมดูสดค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใครจอดำลองถอดปลั๊กเสียบใหม่ปิดกล่องสัญญาณแล้วเปิดใหม่ดูนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ